ฮัลโหล ฮัลโหล test test สวัสดีค่ะ
และคนที่กำลังสวัสดีชื่อเตย และเตยก็ชอบไปเที่ยวมากๆ ไม่ว่าจะทะเลหรือภูเขา เตยก็ชอบไป และที่ทุกคนเห็นคือเตยเพิ่งไปมาตอนปีใหม่ พี่พี่หยุดเล่าก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะพาไปเล่าเรื่องที่น่าสนุกกว่านี้นะ เราจะเล่าเรื่องอะไร เราจะมาเล่าเรื่องในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ แน่นอนค่ะว่าเปิดมาต้นปีเนี่ยมันว่างใช่ไหมคะ แล้วก็เลยทำการซื้อจิ๊กซอว์มาต่อเล่นค่ะ และแน่นอนนะคะว่าเราต่อเสร็จนะคะทุกคน แล้วหลังจากนั้นใช่ไหมคะก็จะปิดเทอมใหญ่แล้วค่ะ แล้วก็เลยขอตัวไปคอนเสิร์ตค่ะ และแน่นอนนะคะว่าในปีนั้นเนี่ยเราดูอนิเมะเยอะมากเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยคอสเพลย์ค่ะ และในความชอบของเรานะคะ เราก็เลยทำคลิปลงโซเชียลค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดเทอมใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าเหงามากเช่นเดียวกันค่ะ ก็เลยหาทำโดยการแต่งหน้านะคะลุคฮิสโตะค่ะ โอเคค่ะ เราขอข้ามไปไกลนิดนึงนะคะ เราเนี่ยได้เปิดเทอมแล้วค่ะ และตอนนี้อยู่ในช่วงวันฮาโลวีนค่ะ ซึ่งเราก็ได้แต่งเป็นหมอผีนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันว่างซะเหลือเกิน ก็เลยทำการเล่นดนตรีค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงท้ายปีแล้วนะคะ ท้ายปีนั่นก็คือเดือนธันวาค่ะ ซึ่งเป็นเดือนที่เรามีความสุขมากเลยค่ะ ได้เจอทั้งคนดีๆ ได้เจอทั้งเพื่อนที่ดีนะคะ รุ่นพี่ที่ดี แล้วก็สังคมที่ดีค่ะ เรามีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากให้ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่ดีแบบนี้ค่ะ